ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยลุ้นกันเลยค่ะว่านักแสดงสาวเชียร์ฑิฆัมพรเนี่ยจะมีข่าวดีให้ได้เฮกันเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าหลังๆค่ะเห็น ควงหวานใจไปออกสื่อกันมากขึ้นค่ะ ช่วงนี้จะเห็นสาวเชียร์นะคะมักควงหวานใจหนุ่มหล่อไฮโซบิ๊กเนี่ยออกสู่เอ่อออกสื่ออยู่บ่อยๆนะคะงานนี้แฟนๆก็เลยลุ้นกันไปตามๆกันค่ะว่าจะมีข่าวดีให้ได้ยินดีกันเร็วๆนี้หรือเปล่านะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ศึกษาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วนะคะล่าสุดมีข่าวเอ่อมีข่าวแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับสาวเชียร์นะคะก็เลยแอบถามเรื่องนี้ซึ่งเธอก็ยอมรับค่ะว่าเรื่องงานวิวาห์เนี่ยขอใช้เวลาเป็นตัวกำหนดนะคะแต่ก็ดีใจที่แฟนๆคอยเชียร์ให้เธอสมหวังค่ะซึ่งก็มีคุยกันบ้างเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นแต่ว่าไม่เคยตกลงกันแบบจริงจังนะคะเพราะว่าตอนนี้ขอมุ่งเรื่องงานก่อนค่ะกับเรื่องการสร้างครอบครัวเธอก็ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าเออลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะให้ให้เวลาเป็นตัวที่ที่ช่วยช่วยกำหนดกันไปแล้วกัน คือถ้าถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าอุ้ยจะ เอ่อตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะ
ดูหวานกันมากขึ้นเรื่อยๆ
เออไม่ไม่ได้เรียกว่ามากคือสม่ำเสมอแล้วกันค่ะเพราะจะมีความคิดเล่นอะไรเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบเออ ชอบชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย อ๋อชอบค่ะ
ชอบชอบเสียงเขา
เออชอบเขา